พระแพงวันนี้พระแพงดูสวยเป็นปกติ
เออ
เนาะ
จริงเหรอ
สวยมากพลังการ เดี๋ยวนี้เข้าพวกไก่ตี๋
เอ้ยจะรักแน่เหรอ
จริงว่าโอ้ thank you
ไม่หมดน้องแจ็คที่รับรองว่านมไม่หมด มองตาเราให้
นะจ๊ะ ชมที่หลังให้มันจริงใจกว่านี้หน่อยนะ
เอาจริงชมจริง อยากชมมานานแล้ว
วันนี้สีจะล้างจานให้ทุกคนในบ้านค่ะ
เห็นตีรอตี
ใช่ค่ะสีจะล้าง
รักมากเลย
ตีล้างจานเหรอท่าทางจะฝนตกพายุเข้าหนักเลย
เอ๊ะชัก
ตีล้างจานเหรอ
ชักจะเริ่มรัว
ล้างจาน
ตี มีโบนัสมีโบนัสความรักให้ เห็นโบนัสไหมเนี่ยถ้าไม่รักเธอไม่ให้หรอก
จากจาก
ไม่รู้เรื่องไงจะบอก สวยนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เก็ตดิ
ไอ้ปล่อยทีละมุก
คือความอ่อนไหว กลายเป็นคำว่ารักเข้ามาทักทายในจิตใจ นี่ใช่ไหมอะไรที่ใครเรียกกันว่ารัก เธอ
เป็นไรอะ
เอามา
ตีหน้าแดงมากเลยอ่ะ
เธอรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่า เฮ้ยดีดี
แก
เอาใหม่ดิลูกมันเป็น
หนูงงอ่ะ
เสียงหัวใจ มันดังบอกฉันว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา รักที่ฉันมี ที่ทนเก็บไว้ มานานไม่รู้ว่า วันนี้เจ้าของคือใคร รักที่ฉันมีที่ทนเก็บไว้ มานานไม่รู้ว่า วันนี้เจ้าของคือเธอ
แพงต้องต้อง
เฮ้ย
ต้องอดทน
แพงไม่เคยเป็นอย่างนี้
พูดจริงเพราะว่า
จะเอาดวงใจฉันค้นใจ เธอ ให้เจอสิ่งที่เธอนั้นเก็บไว้ ถ้าเธอมีคำนั้นไว้ใน ใจ เธอทำไมไม่พูดมันออกมา ฉันรู้เหมือนที่เธอรู้ ว่าความรัก ต้องใช้วันเวลา จะอยู่ เพื่อจะฟังคำนั้น นั่นคือรางวัลที่ปรารถนา คุ้มค่าแก่การค้นใจ ของเธอ
นี่คือรักจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่ฉันคิดเป็นอย่างนั้นคนเดียว
ใกล้กันแค่เอื้อมมือ เหมือนไกลกันแสนไกล หัวใจไม่กล้าพอจะไขว่คว้า ได้มองเธอข้างเดียว ก็ดีใจหนักหนา ถึงแม้ เวลาจะไม่นาน อย่าเพิ่งตื่นขึ้นมาตอนนี้เลยเธอ ให้ฉันได้แอบมองเธอให้นาน ฉันขอเก็บภาพนี้เอาไปนอนฝัน ให้ฉันนั้นได้แอบบอกรักเธอ
ฉันคงไม่มีวาสนา จะขึ้นไป ขึ้นไป ตอนที่ฉันรักเธอเท่าไรก็แค่รัก รักคำเดียวเท่านั้นรักคำเดียวเท่านั้น รักเพียงเธอมากมายสักเท่าไรก็อยากพา ฝันถึงฟังจะพา ฝันถึงฟังเมื่อเรา นั้นมันต่างมันห่างกันแสนไกลเธอก็รู้
ไม่กล้าจะสัมผัส ไม่กล้าจะรบกวน ได้เพียงอยู่ใกล้เธอและเมื่อมอง ได้ยินบ้างหรือเปล่า หัวใจมันรำร้องว่ามัน มันรักเธอเพียงใด
ไม่เป็นไรนะ
แกเป็นไร อะไร นึกว่าแกโกรธเรา
โกรธอะไร
เอานาเขามางอแล้วตีกันอ่ะจบ
เฮ้ยล้อเล่นแม่โอ้โห เฮ้ย
เครียดนะเว้ย
เครียดอะไรล้อเล่น
เครียดอ่ะ
บอกเครียด
ก็เครียดอ่ะไม่งั้นเราก็ไม่เป็นอย่างนี้
ก็เขาแคร์
เย้ ไม่ออก
ตีเขามาแพง
มาดู ผ้าห่มเปียกเลย
น้ำลายเหรอ
น้ำลายเลยดู
ตีเขาแพงร้องไห้อ่ะ งอเขาเลย
หายบ้าง อ่ะหอมแก้ม
เร็ว
หอมแก้มทีนึง
หอมแก้มทีนึง
แก้มทีนึง
เราไม่ทำ
เร็ว
เร็วเร็ว
หอมแก้มที
รับผิดชอบของการกระทำรับผิดชอบต่อการ
หอมแก้มทีนึงเร็ว
อะไรแกล้งเล่นๆหนู
เร็วหอมแก้มทีนึงตี๋
โอ้โอ้
เอาเร็ว
เฮ้ยเราออกไปข้างนอกดีกว่าให้ตี๋คุยเคลียร์กับแพง
ไป ไปไปไป
แล้วอะไรวะ ไม่ใช่
คุยคุยสองคนนะไปไป
แกล้งเล่นโอ้โทษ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 
มาละ
ไม่ได้เป็นอะไรจริงไปนอนนี่ถ้าแพงไม่ร้องไห้คงไม่เป็นเรื่อง
เออใช่
ก็ไม่ได้ร้องอ่ะ
ไม่ร้อง
ก็ตอนแรกไม่ได้ร้องเขาแบบเห็นพูดพูดเยอะๆเลยก็เลยแบบเครียดอะเครียดมากเลยนะเว้ยจริงๆใครอยากทำให้เข้าใจผิด
โอ้
ไม่มอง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 ไปไปไปเอาก็แบบเออก็แบบงอดีๆไง
ไม่มองไม่มอง
รู้รอดนะเต้ตัวรอดไม่ได้คิดอะไร
เราไม่รู้เรื่องเราไม่เห็นแล้ว
ว้ายค่ะ
อย่าร้องเลยลูก
อะไร
เอายังไง
อะไรอะไร
คือรู้
บอกแค่ฟอดเดียวทำไมมันนานจังไง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วฮานสัญญาด้วยนะเสร็จแล้วฮานสัญญาด้วยนะ
แพงก็งอแล้ว
มีเลยลองทดสอบ
ก็เลยรู้ใช่ไหมว่าเขาแคร์เราแค่ไหนอ่ะ
นี่เป็นบททดสอบเฉยๆตั้งใจงอน
ไม่ใช่
เพื่อรู้ความจริง
วันที่เรามีรักให้ใครสักคน ถ้ามันเป็นเพียงความรักข้างเดียวก็คงต้องเสียใจ แต่รักเขาแล้วไม่บอกไม่ยอมพูดเพียงคำเดียวและปล่อย ปล่อยมันให้สายไป ยิ่งช้ำใจ ความในใจของฉันที่มีต่อเธอ มันคือคำว่ารักรักตั้งแต่วันที่พบกันแต่เหมือนว่าฉันไม่แค่ไม่เคยสนใจในความรู้สึก ของใจเธอเลยสักครั้ง อยากให้รู้มันไม่จริงและในชีวิตของฉันต้องการ แค่เพียงคนเดียวคือเธอ ก็คงไม่มีประโยชน์ต้องทนเก็บไว้ในใจ อยากบอกให้เธอได้รู้ฉันจะไม่มีความจริงจากนี้ไป นาทีสุดท้าย คงยังไม่สายสำหรับเรา เฝ้ารอมานานแสนนาน วันที่กล้าจะบอกเธอไป พูดมาจากใจของฉัน ว่าฉันรักเธอ
เดี๋ยวก่อนตี๋ นายชอบเราบ้างไหม
เราก็อยากบอกแพรเหมือนกันอะรักนะ
และในชีวิตของฉันต้องการแค่เพียงคนเดียวคือเธอ ก็คงไม่มีประโยชน์ต้องทนเก็บไว้ในใจ อยากบอกให้เธอได้รู้ฉันจะไม่หนีความจริงจากนี้ไป นาทีสุดท้าย คงไม่สาย สำหรับเรา
วี สิบสองครับ
ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว มันคอยแต่มองร้องหาว่าเธออยู่ไหนและเป็นอย่างไร กลับมาหาฉันได้โปรดเธอนะคนดีต่อจากนี้ที่เคยร้องไห้ จะไม่ทำให้เธอต้องช้ำและเสียน้ำตา กลับมาเป็น อย่างเดิมได้ไหมรักกันอย่างเก่า อยากจะพูดให้รู้ว่ารักเพียงเธอ
คิดถึงนะ
คนเดียว
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างไปมากกว่านั้น
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่ง มันแอบมันคิดอะไรไปไกล ว่าเป็นเพื่อนกัน
เคยนั่งตรงนี้เก้าอี้ตรงนี้อยู่ข้างๆเธอ เป็นที่ประจำที่เธอและฉันจะนัดกันเสมอ แต่วันนี้ที่เดิมตรงนี้ที่ฉันได้เจอ ทุกอย่างคงเดิมบรรยากาศเดิมๆแต่ไม่มีเธอ ดนตรีนั้นเล่นอยู่ ฟังฉันฟังอยู่ แต่ว่าในใจนั้นเงียบงัน มีแต่เสียงเพลงที่ว่างเปล่า โอ้ จบลงแล้วความรักของเรา โอ้ ไม่มีเขาเคียงข้างอีกแล้วไม่มีคืนวันที่สดใส ดื่มให้ตัวเองอีกที กับรักที่เพิ่งผ่านพ้นไป
ส่วนตี๋ เสียใจเสียใจมากนะที่แกออกไปวันนั้นนะคือเราก็ไม่คิดว่าแกจะออกไม่อยู่ในหัวสมองเลยอะเพราะเราคิดว่าเราก็เชียร์เพื่อนทุกคนโดยเฉพาะแกก็แบบแกต้องเป็น the winner นะเอออะไรอย่างเงี้ย แกกับเราก็รู้ว่าเออแบบคอยกัดกันตลอดอะไรเงี้ยพอกลับมาแล้ว ไม่มีแกแบบมาดีดกีตาร์ให้ฟังมากวนประสาทเราอะไรเงี้ยมันก็เออเหงาเหงาเนอะอะไรอย่างเงี้ย
เธอใช่ไหมที่หัวใจของฉันผูกพัน และคือเธอเท่านั้นวันนี้ฉันเพิ่งจะเข้าใจ ไม่มีเธอมันดูเหงาเหงา ยิ้มเศร้าๆบอกตัวเองว่า นี่ยังไงโลกที่ไม่มีเธอแล้ว ฉันเพิ่งเข้าใจ ไม่มีเธอมันดูเหงาเหงา ยิ้มเศร้าๆบอกตัวเองว่า นี่ยังไงโลกที่ไม่มี เธอแล้ว นี่ยังไงโลกที่ไม่มี เธอแล้ว